สิบ ข้อคิดสำคัญจาก นำยังไงได้ทั้งใจได้ทั้งงาน หนึ่ง ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ผู้สั่งการแต่คือผู้เสียสละ ผู้นำที่แท้จริงไม่เพียงแค่คิดถึงความสำเร็จส่วนตัวแต่พร้อมจะเสียสละเพื่อความสุขและความปลอดภัยของคนในทีมพวกเขากล้าที่จะเผชิญกับความเสี่ยงแทนผู้อื่นเพราะความไว้วางใจและความมั่นใจในตัวผู้นำนั้นเป็นแรงขับเคลื่อนให้คนในองค์กรทำงานอย่างเต็มที่ สอง ความเป็นผู้นำเริ่มต้นจากแรงบันดาลใจ หากการกระทำของคุณจุดประกายให้คนอื่นกล้าฝันกล้าลงมือทำและพัฒนาตัวเองได้คุณคือผู้นำโดยธรรมชาติผู้นำไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งใหญ่โตแต่ต้องมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและความจริงใจต่อทีมงาน สาม หน้าที่สำคัญของผู้นำคือการปกป้องและดูแล ในยามที่องค์กรเผชิญกับความไม่แน่นอนผู้นำที่ดีจะยืนหยัดเป็นเกราะป้องกันให้ทีมไม่ใช่แค่ดูแลในช่วงเวลาปกติแต่ต้องพร้อมเข้าไปช่วยเหลือในยามวิกฤตความกล้าที่จะปกป้องผู้อื่นแม้ต้องเสี่ยงเองคือสิ่งที่ทำให้ผู้นำแตกต่างจากคนทั่วไป สี่ ความรับผิดชอบไม่ใช่แค่เรื่องงาน แต่คือเรื่องของชีวิต องค์กรที่ดีไม่ใช่แค่สถานที่ทำงานแต่คือครอบครัวที่สองที่คอยดูแลความเป็นอยู่ของพนักงานผู้นำที่เข้าใจสิ่งนี้จะสร้างสภาพแวดล้อมที่พนักงานรู้สึกปลอดภัยและพร้อมทุ่มเทเพื่อองค์กรอย่างเต็มใจ ห้า ทีมที่แข็งแกร่งสร้างจากความไว้วางใจ ไม่ใช่แค่ทักษะ ความสำเร็จขององค์กรไม่ได้เกิดจากคนเก่งเพียงไม่กี่คนแต่เกิดจากทีมที่เชื่อใจและพึ่งพากันได้การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับความสามัคคีและความร่วมมือจะช่วยให้ทีมงานพร้อมเผชิญทุกความท้าทาย หก เป้าหมายที่ชัดเจนคือแรงผลักดันที่ทรงพลัง เมื่อคนในทีมมีเป้าหมายที่ชัดเจนพวกเขาจะรู้สึกมีพลังและแรงจูงใจในการทำงานความรู้สึกดีเมื่อบรรลุเป้าหมายไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางกายภาพแต่ยังสร้างความภูมิใจและแรงบันดาลใจให้ก้าวต่อไป เจ็ด การผ่านวิกฤตด้วยกันคือบทพิสูจน์ ของความเป็นผู้นำ ผู้นำที่แท้จริงจะไม่ทอดทิ้งทีมเมื่อเผชิญกับวิกฤตแต่จะยืนหยัดเคียงข้างช่วยกันหาทางแก้ปัญหาความสามัคคีและการร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคคือสิ่งที่ทำให้องค์กรแข็งแกร่งขึ้นแม้ในยามที่เลวร้ายที่สุด แปด กล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ต้องฝืนกฎบางครั้ง ผู้นำที่ดีต้องมีความกล้าในการตัดสินใจแม้บางครั้งต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องแหกกฎเพื่อปกป้องทีมการทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่แค่ทำตามระเบียบแต่คือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนของคุณในเวลาที่สำคัญที่สุด เก้า ความสำเร็จไม่ได้วัดที่ผลลัพธ์ แต่อยู่ที่ความผูกพันระหว่างคน องค์กรที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่บริษัทที่มีผลกำไรสูงแต่คือสถานที่ที่คนรู้สึกผูกพันและภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งผู้นำที่สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับทีมงานจะได้ทั้งใจและความทุ่มเทของคนเหล่านั้นโดยไม่ต้องร้องขอ สิบ ผู้นำที่ดีสร้างผู้นำคนต่อไปไม่ใช่แค่ผู้ตาม หน้าที่สำคัญของผู้นำไม่ใช่แค่การนำทางแต่คือการสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นลุกขึ้นมาเป็นผู้นำเช่นกันการปลุกศักยภาพและความมั่นใจในตัวผู้อื่นคือมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผู้นำสามารถทิ้งไว้ให้กับองค์กรและโลกใบนี้